และมันมีงานวิจัยอีกตัวนึงครับ เป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร JAMA นะครับผมโดยดรลุดวิกนะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้นะครับพบว่าคนที่มีอินซูลิน resistance สูงนะครับ หรือว่ามีสภาวะที่ร่างกายดื้อต่ออินซูลินครับ มีแนวโน้มที่จะสะสมไขมันมากขึ้น แต่คนที่มี insulin sensitivity คือมีภาวะที่ร่างกายมีความไวต่ออินซูลินนะครับ ถ้าร่างกายมีการเพิ่มขึ้นของอินซูลินที่พุ่งขึ้นสูงจากการที่เขากินอาหารครับผมนะครับ ร่างกายจะมีการใช้พลังงานเหล่านั้นนะครับ ได้เร็วมากขึ้นครับ ดังนั้นครับบทสรุปตรงนี้ก็คือ ถ้าร่างกายของเรานะครับอยู่ในภาวะของการดื้อต่ออินซูลิน แปลว่าร่างกายของคุณอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการสะสมไขมันส่วนเกินที่เพิ่มเติมแล้วก็เร็วมากกว่าปกติ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีความไวต่ออินซูลิน ร่างกายนะครับต่อให้มีการหลั่งของอินซูลินในปริมาณเยอะนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้มีผลทำให้คนคนนั้นมีการ เพิ่มขึ้นของไขมันส่วนเกิน ในทางตรงกันข้ามครับร่างกายจะใช้พลังงานได้เร็วขึ้น แล้วก็จะมีการกักเก็บในส่วนของพลังงานเหล่านั้นนะครับ เข้าไปในตัวของกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นด้วยซ้ำนั่นเองครับผมนะครับ